จากรูปที่พวกเราได้เห็นเนี่ย ชาวบ้านอย่างลุงชวนชูจันทร์ทำไมจึงลุกขึ้นมาแก้ไขปัญหาน้ำเสียในชุมชน
เพราะเขาเดือดร้อนค่ะ
วิชาพลเมืองกับ การรับผิดชอบต่อสังคม มีโปรเจกต์ให้พวกเราไปทำมา
ฉันมีคำถาม กับสิ่งรอบข้างในเรื่องนี้มานานแล้ว เรื่องของน้ำ เรื่องที่ใกล้ตัวที่สุด แต่ทำไม เราถึงปล่อยปัญหาไว้ไม่แก้ไข ฉันไม่ได้อยากทำแค่โครงการส่งอาจารย์ แต่อยากทำมากกว่านั้น กับสิ่งนั้นที่ฉันได้เห็น ที่ฉันอยากรู้คำตอบ
สวัสดีครับ กังหันน้ำชัยพัฒนา เป็นสิ่งประดิษฐ์คิดค้นของในหลวง พระองค์ได้แรงบันดาลใจมาจากหลุก หรือรหัสวิทย์น้ำเข้านา ของชาวบ้านทางภาคเหนือ ซึ่ง เป็นจุดคิดค้นเบื้องต้นของพระองค์ กังหันน้ำชัยพัฒนาเนี่ย เราสามารถเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า กังหันน้ำของพ่อ
หนูเคยได้ยินเรื่องนี้นะคะ แต่ว่าไม่เคยเห็นเลยว่าเครื่องถูกใช้จริงๆที่ไหน
สิ่งที่หนูเห็น กับสิ่งที่เป็นจริง หนูจะเลือกแค่รับรู้หรือลงไปดูให้เห็นล่ะ
ฉันเคยรับรู้เรื่องกังหันน้ำชัยพัฒนา ว่าในหลวงทรงประดิษฐ์คิดค้นขึ้นและจดสิทธิบัตร เพื่อนำมาแก้ปัญหาน้ำเสีย เท่านั้นที่ฉันรู้
กังหันน้ำชัยพัฒนาเนี่ยนะมีชื่อที่ถูกต้องตามสิทธิบัตรของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็คือ เครื่องกลเติมอากาศที่ผิวน้ำหมุนช้าแบบทุ่นลอย ซึ่งเป็นเครื่องกลเติมอากาศที่เพิ่มออกซิเจนลงไปในน้ำเสีย ซึ่งจะมีซองตักวิทน้ำทำการ สาดกระจายฟองเพื่อให้เกิดเป็นฟองอากาศ ซึ่งฟองอากาศเหล่านี้จะจมลงไปใต้ผิวน้ำด้วย ก่อให้เกิดการถ่ายเทออกซิเจนลงไปในน้ำ
พระองค์ทรงคิดพัฒนา แล้วก็แก้ปัญหาอยู่ตลอดเลยเหรอคะ
ปัญหาไม่ได้อยู่ที่เครื่อง ปัญหาอยู่ที่เราว่าตระหนักกันดีแล้วหรือยัง กับปัญหาน้ำเสียที่เกิดขึ้น
ฉันเคยเฝ้าครุ่นคิดเรื่องความเดือดร้อนของคน แต่ตอนนี้ฉันกลับความคิดใหม่ สิ่งที่สร้างความเดือดร้อนที่แท้จริงคือคน เราทุกคนมีส่วนทำให้น้ำเสีย เมื่อเดือดร้อน คนจึงลุกขึ้นมาแก้ไข แต่เราจะเดือดร้อนไปมากกว่านี้ ที่แก้ไขยังไม่ทุ่มเทและต่อเนื่อง
พระองค์ท่านทรงคิดหาหนทางใหม่ๆมาแก้ไขโดยไม่เคยหยุดนิ่ง สิทธิบัตรที่สองของพระองค์ท่านก็คือเครื่องกลเติมอากาศแบบอัดอากาศและดูดน้ำ วิธีการก็คือจะอัดอากาศที่ดูดได้ อยู่ด้านบนและสูบน้ำจากด้านล่างมาทำการผสมผสานกันทำให้เพิ่มปริมาณของออกซิเจนในน้ำมากยิ่งขึ้น สิทธิบัตรที่สามปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสามเป็นการทำงานร่วมกันของเครื่องกลเติมอากาศร่วมกับรางพืชปรับปรุงคุณภาพน้ำ ด้วยพระอัจฉริยภาพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงให้มีการปรับปรุงคุณภาพน้ำด้วยรางพืช โดยทรงนำต้นพุทธรักษามาใช้เป็นเครื่องมือบ่งบอก ถึงคุณภาพของน้ำเสีย
ดอกพุทธรักษา ดอกไม้ประจำวันพ่อ มีความหมายถึงการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา กังหันน้ำชัยพัฒนา มีการนำไปใช้ในวัดมหาโพธิ์มหาวิหารพุทธคยาในประเทศอินเดีย ฉันมีคำถามจากสายน้ำที่อยากจะถาม ในหลวงทรงดำรัสไว้ถึงคำว่า น้ำคือชีวิต พระองค์ทรงคิดค้น หาหนทางในการแก้ปัญหาเรื่องน้ำตลอดมา แต่เราจะแก้ปัญหาเหล่านี้ได้ยังไง ถ้าเกิดว่าเราปล่อยให้คนที่จะแก้ไขก็ทำไป แต่คนที่จะสร้างความเดือดร้อน ก็ยังคงสร้างปัญหาไม่หยุด กังหันน้ำชัยพัฒนายังคงหมุนอยู่ และคงหมุนต่อไป แล้วเราล่ะ ประชาชนชาวไทย เราจะร่วมกันแก้ไขปัญหาเหล่านี้ได้ยังไง ในขณะที่พระองค์ทรงหาหนทางแก้ไขตลอดมา